สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องปลาน้อย Chanel นะคะ วันนี้เราจะพามาดูลำโพงค่ะ สั่งจาก Lazada ราคาหลักสิบนะคะ ในราคา 71 บาทนะคะ มาดูกันค่ะว่าเสียงดีหรือเปล่านะคะ อันนี้เราสั่งมาประมาณ 3-4 วันนะคะ ก็ถึง ได้มาในราคา 71 บาทไม่แพงเลยนะคะ เป็นลำโพงคอมพิวเตอร์ PC นะคะ
ลำโพงของใครอ่ะ แม่ครับลำโพงของใคร
ลำโพง
แม่ครับลำโพงของ
ราคาไม่ถึงร้อย หลักสิบ
แม่ครับมันคือลำโพงอะไรอ่ะ
ลำโพงคอมพิวเตอร์
คอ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 มพิวเตอร์ของใครอ่ะ
คอมพิวเตอร์ของแม่
ของแม่แล้วของพ่ออ่ะ ของพ่อไม่อยากสั่งมั่งเหรอเมื่อกี้น้องฟุกบอกว่า นึกว่าเป็นของเล่น นึกว่าเป็นของเล่นอีก อ๋อ นึกออกแล้วต้องมีอย่างนี้ มันแตก
มีลม หายใจ อาจสิเป็นผลบุญทำมาจังรักษาชีวิตมา ได้ รอดแบบทุรนทุราย ขีดอันตราย จะ จะหักมันลบออกได้ง่ายคือไฟใน memory card คงลืมหมดรสชาติความเจ็บตอนที่เกือบขาดใจ น้องยังคงจำได้ทุกเรื่องราววันที่เจ้าแลนนำเขา ไปที่น้องสุดลงห้องไห้เกลือพื้นดินริม ทางอยากยืนขึ้นซอย